กรอบทองคำแท้แบบขึ้นใหม่ องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงจำปี ขนาด สี่ เซนงานเลี่ยมดีไซน์แบบยกซุ้มปักคำมงคลลงยา ซุ้มบ่าย้อย ปะเม็ดทอง หลอดทอง และเกลียวคู่ประกบด้านข้าง เสริมความสง่างามกับองค์พระได้อย่างมีมิติ ยกซุ้มพญานาค ฐานแกะลายร่องลึก อร่าม งานทองคำแท้ขึ้นใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็ม ขอบทองเป็นแบบเนื้อซาตินสลับแกะลาย สวยพอดีทรง เลี่ยมอัดอะคริลิกกันน้ำ ลูกค้าเลือกเก็บหูของความ original ของตัวเหรียญไว้ในตัวองค์พระ จับขอบแบบพอดีทรง พับเก็บงามเรียบร้อย ผ่านการแกะลายด้วยช่างทองในตำนานของห้างทองรักสิริคลองหลวง เนียบทุกจุดทอง สีเข้มสุกอร่ามกับงานดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกในแบบที่คุณเป็น กรอบทองคำท้าวเวสสุวรรณทรงจำปี ยกซุ้มลงอักขระมงคลสีลงยาแดง ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง รักสิริปทุมธานีคลองหลวง แล้วเจอกันค่ะ